สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับชื่ออะไร <laughs> เออ
สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับผมมาตามสัญญานะครับผมจะมาบอก ราคาของตัวต่อนะครับผมว่า
เอาแบบที่ยังไม่ได้ใส่ถุงให้จากกันเลยนะ
ตัวต่อนะครับที่ได้มานะครับผม
ใส่ถุงแล้วมองไม่เห็น
จะเอาไปทำอะไรและขายในราคาเท่าไหร่นะครับผมเนาะ
กินใส่ถุงแล้วมอง
ราคาเท่าไหร่ครับผมไปดูกันครับผม
ทำไมไม่แกะเลยครับ นี่นะครับต่อนะ
แกะเลยบ่ แกะออกหมดนั่น
เนี่ยนะครับสำหรับตัวต่อที่หาได้มานะครับผม ก็เราก็มาเลือกนะครับผมแกะ บริเวณที่มันไม่ค่อยเต็มนะมาใส่ให้มันเต็มแบบนี้นะครับผม
นี่ครับ100 บาท
ขนาดนี้นะครับผม เราขายนะครับผม
นี่
ราคา100 บาทนะครับผม สำหรับตัวต่อหัวเสือนะครับผม
เท่านี้บ่
แต่ถ้าเป็นต่อหลุมนะครับก็จะเล็กลงไปอีกนะครับผม
100บ่เนี่ย นี
เล็กลงไปประมาณ
่ ชัดๆเลยครับ
ครึ่งหนึ่งของต่อหัวเสือนะครับผม นี่จะเป็นราคา100 บาทนะครับผม สำหรับ เพื่อนๆที่สงสัยท่านผู้ชมสงสัยนะครับ ว่าหาตัวต่อแล้วเอาไปขายยังไงนะครับผม สำหรับเนี่ยนะครับ100 บาท เราจะแกะนะครับผมแกะตัวที่
ถึก 2 ตัวบาทบ่
รูไหนที่ไม่เต็มเราจะจับใส่ให้มันเต็มนะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ 100 บาทนะครับผม
<laughs> 100 บาท
ถูกหรือแพงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม สำหรับท่านผู้ชม ที่สงสัยนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ใส่ได้แล้วครับ
คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าถูกหรือแพงนะครับผม100
งั้น
บาทขนาดเท่านี้นะครับผม
ก็เกม
นี่นะตัวนี้เรายังไม่ทำ ยังไม่จับยังไม่ได้เอามาใส่ให้มันเต็มนะครับผม
ตัวนางพญาไปไหนวะ
ถาดไหนนะครับผมชั้นไหนที่มันไม่เต็มเราก็แกะออกนะครับผมแกะเอาไข่เอามาเสียบนะครับผม
นางพญาหนีไปแล้วบ่
ให้มันเต็มนะ ถึงจะขาย เนี่ยบางตัวก็ ที่มันออกมาใหม่มันก็โดนนึ่งไปด้วยนะครับผม แต่โดยปกติแล้วผมจะ เอาตัวแม่เขาออกให้หมดนะครับก่อนที่จะมานึ่ง คือเราจะปล่อยให้เขาบินไป ขยายพันธุ์ไปต่อนะครับเนาะ จะไม่ค่อยฆ่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่ได้วันนี้สำหรับวันนี้ไม่ได้ตีต่อให้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ จะมาให้ดูแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับ